โอเคสวัสดีกันด้วยอยู่กับผมพี่ดูที่จะมา Review แบบอาหารครับนี่ครับเป็นแบบพวกทอดๆแบบเป็นไม้ๆนะครับ
ของทอดเอาง่าย
ของทอดแบบที่แบบเป็นไม้เสียบลูกชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะฮะของร้าน Siam Steak ทั้งหมดเลยนะที่ผมซื้อมานี่ครับในราคาประมาณ57
ๆร้านเดิมไม่เอาง่าย
บาทนะทั้งหมดนี่เลยนะครับผม
ๆใช่ คุ้มหน้า
ใช่คุ้มครับ
เออคุ้ม
อันนั้นน้องอะไรครับ
น้ำยาอุทัย
เอาละบังกล้องไหม
อันนี้น้ำยา
นี่เอาอันนี้ออกนี่
น้ำยาอุทัย
นี่แหละ
แค่คุณใส่2 หยดฮะ
โอ้เป็นไงเจ๋งเลยครับ
Okay.
2 3 4 4 หรือ
นี่ครับ
3 หยดได้โดยประมาณนะเพื่อความอร่อย
ใช่เอาหล่น
แล้วก็เขย่า
<laughs> แล้วเขย่าใช่แล้วนั่นแหละ
อยากอร่อยเวลาต้องเขย่าดิเออจะอร่อย
อันแรกนะครับเอาเป็นอันนี้ก่อนนะครับ
สกี้บวชให้น้องกินได้นะ
เป็นเบาๆชีสเอ๊ะไม่เอาอย่า
กินแล้วอ่ะเป็นไงบอกเลยรสชาติเป็นไงมีอะไรใส่มีอะไรข้างใน
Okay.
มีไส้กรอกครับ เป็นเบาๆใช้ได้อันนี้คือไส้กรอกห่อแฮมนะครับ
Okay.
เบคอน
เบคอน
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อ๋อขนาดนั้นเลยอูไม่ใช่ไหมอร่อยภาษาญี่ปุ่น
ไม่ใส่ ญี่ปุ่นอร่อย
ใช่ใช่ใช่ อือหือ
เห็นร้านป้าร้านน้ำแบบร้านน้ำพวกอาหารตามสั่งมันชอบซื้อไปใส่กันอะ แต่มันไม่ใส่ไม่ใส่ใส่ขวดไปเลยอะ
ฮะ
ใส่เป็นไรบอกเขาดิใส่เป็นไร
บอกไปแล้ว
อ๋อจริงดิ
ไส้กรอก
ไส้กรอกเหรอ
ไม่ฟังเองเมื่อเขย่าน้ำยาอุทิศ
อุทัยเออของเขาดีจริงก็บอกอยู่ไอ้พูดดีกูใส่สักขวดสองหยด
Okay.
ใช่เหรอ ซูมซูม <laughs> ซูมซูมครับซูม เอ้ยซูมให้แล้วนะ
ใส่ไปหลายหยด
Okay.
<laughs> เป็นไงครับ
ใส่ไปหลายหยดมากโอ้โหเปื้อนมือด้วยข้อเสียคือน้ำยานี่คือมันขมแล้วเปื้อนมือง่ายครับผม
Okay.
โอ้ยเดี๋ยวเด็กดูเยอะใหญ่ แบบนั้นน่ะนี่เหมือนน้ำแดงอะที่ไม่เป็นน้ำส้มเหมือนอีวอเจเรียน
อ่ะ ใช่แล้วเนี่ยก็คือน้ำที่ใส่อุทัยเป็นอย่างนี้คือน้ำที่ใส่อย่างนี้เป็นสีขาวๆสีธรรมดา
เรื่องอะไรอ่ะมันบางกล้องพี่ <laughs> กินมา ใส่ตาวะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะแต่ร้อนในก็เลยกินยาตรงนี้เออแต่อร่อยจริงแกร้อนในโคตรดี
เอาด้วยดีกว่าครับ
เอาเลย
อยากกินน้ำมาเลย
เอากี่หยด
ขอกินน้ำมั้ง แป๊บ
เอากี่หยดก็ถามก่อน
สอง
Okay.
โอเคมา
มาครับน้ำยาอุทัยของผมครับของพี่ครับ
1
น้องโฟโต้ใส่ให้ผมแล้วไหม
Okay.
สอง
2
เขย่านะครับ
เขย่าปิดฝาเขย่าเลย
เป็นมันเป็นเคยกินอยู่นะครับ
ถ้าเกิดถ้าไม่ใส่แบบสองหยดเลยมันจะสีจะออกจางๆหน่อยถ้าเกิดใส่แบบข้นๆเป็นอย่างนี้
ใช่อันนี้สองหยดนะครับ มันอาจจะดูเหมือนน้ำเปล่าเมื่อกี้ใส่แล้วนี่เห็นได้ชัดว่า มีแดงออกมานิดนึงนะครับ
มันก็เริ่มแดงๆขึ้นหน่อย
ใช่ใช่ครับต่อไปครับ
นักเก็ต
นักเก็ตนะครับอ๋อกิฟนั้นนะครับจำได้ครับ
เฮ้ยจิก ขอนักเก็ตได้ปะ
ใช่ครับ
นักเก็ตตกอยู่ตรงห้องแน่ๆ
มันก็อร่อยมาก เหมือน KFC เลยครับ เห็นไหมกูดเมื่อกี้กินหมดแล้วฮะโชว์ดิ ไม้นั้นนะ อ๋อต้องไม้อ๋อ
อุ้ยอันนี้เดี๋ยวก่อนนะหยิบก่อนหยิบเดี๋ยวผมเลือกเลยนะพี่เกียวกินนี้มันคืออะไรบอกเขาได้คืออะไร
เป็น ไส้กรอกนะครับ
ไส้กรอกหั่นเป็นกลมๆแล้วก็กิน
ใช่ไส้กรอกเป็นกลมๆนะครับผม
มันหั่นนะมันหั่นมาแล้วอ่ะ
หั่นครับผมเดี๋ยวเราไปกินอันนี้แล้ว
เฮ้ยอร่อยไหม
อร่อย
เอาหยิบมาถูกจากถูกปากเลยเหรอ
ถูกปาก
นั่นแหละกินไป
คือมันย่างนะครับ
เอาง่ายๆชี้ได้ว่า texture มันดีแค่ไหนดู texture ไว้
ย่างแช่แล้วมันอร่อย texture ดีมาก
เรากินสามลูกรวดดิได้ป่ะ
โอ้เดี๋ยว
Okay.
เดี๋ยวอันนี้ดิเห็นไม่ได้ตอนนี้ซื้อจาก Siam Steak มาเพื่อนเป็นคนซ่อนเลย
นะครับเหลืออีกประมาณ2ไม้ครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
Okay.
มาครับชิ้นที่4ครับ
มันเหมือนแฮมเลยนะ
มันเหมือนไส้กรอก
แฮมอิลูมินาติ
ผสมแฮมแบบนี้
แฮมอิลูมินาติ
ใช่ <laughs> อิลูมินาติกันเลยเดียวมาครับกินแล้ว ได้
เฮ้ยอร่อยดีนะ
อร่อย ไหนก็อร่อยครับ
อ๋อแล้วข้าวกูจะช่วยอีกอย่างงาม
อันนี้เป็นไม้สุดท้ายนะครับผม
นี่ไก่
เป็นแบบไก่ย่าง
Okay.
ไก่ย่าง
ที่เราแต่มาให้10 บาทด้วยหรือมันคนละแบบครับน่าจะคนละแบบครับชิ้นสุดท้ายครับ
พี่ครับมันมีอย่างนะพี่
อะไรครับ
ไอ้ไส้กรอกนี้มันมีกับพี่
อ๋ออันนี้ครับชิ้นที่5ครับชิ้นสุดท้ายครับเป็นแบบไก่ย่างครับเนื้อมันจะแบบนุ่มๆนะครับ
ละมุนลิ้นหน่อยๆ
ละมุนละมุนโอเคครับ
เหนียวป่ะ
รสชาตินุ่มครับเพื่อนๆทุกคนอร่อยเป็นนะ
สุดท้ายนะครับ
finish สุดท้ายครับ
Okay.
final
ยังเหลืออีกนิดนึงอ่ะ
อีกนิดนึงครับเก็บไว้
เหลือติ่ง
final กึ่ง final ปิดจ็อบ
ใช่
very good good แล้ว <laughs> ชมโอเคครับน้องผมก็ติดใจยำยาอุทิศนะครับเพื่อนๆทุกคน <laughs> ยาวใหญ่เลย <laughs> อุ้ยจะได้ไหมรสชาติอร่อยเลยนะ
เทกี่ทีก็อร่อยเหมือนเดิม
เฮ้ยไม่ใส่เยอะนะ
รสชาติเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนปะ หรือเหมือนเดิม
เปลี่ยนสิมันมีน้ำยาอุทิศสามแป้งเปลี่ยน
หรือมันเปลี่ยนเพราะว่าแล้วดูขวดดิ
ใส่ไปสองหยดอะไรดูเลย ขวดโอ
คนผ่าน้ศึกสงครามโลกครั้งที่สองฮะ
ใช้ได้ครับ น้ำยาไทยยี่ห้ออะไรซูมให้คนดูดิ มันมีเขียนบอกไหมหรอยี่ห้ออะไรตาอะไร กล้องโฟกัสบ้างน่ะ
ก็เนี่ยอุทัยทิพย์ธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ
อุทัยทิพย์ธรรมดาด้วยเดี๋ยวพี่อ่าน
Okay.
ยาอุทัยหมอมีโอเคอ่ะเก็บ
หมอมีด้วยนะ
เรียบร้อย
ถ้าอย่าหวดนะอย่าหวดนะ
อย่าไม่หวนอยู่แล้วห้องพี่เด็กดูเยอะไม่หวน โอเคนะครับเราก็มารีวิวกันเลยนะครับอ่ะเมื่อกี้ที่กินก็น่าจะเป็นชีสบอลนะครับเป็นแบบ skipping มันเรียกไม่ถูกอ่ะอันแรกอ่ะให้7 เต็ม 10นะครับ โอ้แล้วกินอะไรไปเยอะเลยเนี่ย <laughs> นึกก่อน
อ่ะบอกว่าคะแนนโดยรวมเอาไปไง
คะแนนโดยรวมโอ้โหอย่ารวมเลย
เฮ้ย
บอกกี่อะไรอย่าง
ผมให้ถ้ารวมแล้วผมให้ผ่านเกือบผ่านแล้วกันนะ
Okay.
ใช่
เออไงบอกแล้วทุกอย่างในการคำนวณหมดเลย
ไส้กรอก ที่กินเมื่อกี้ครับ9 เต็ม 10แล้วมีไส้กรอกอีกแบบหนึ่งครับเอาใช้เป็นไส้กรอก2อ่ะเรียกไม่ถูกนะ
ได้กอดสอง
ไส้กรอก2อ่ะ9 เต็ม 10เท่ากันเลยนะครับผมฮะแล้วก็นักเก็ตใช่เราลืมนักเก็ตเลยโอ้โห
นักเก็ต
นักเก็ตนะครับ10
นักเก็ตให้
เต็ม 10นะครับโอ้โหเหมือนเดิมครับ
นักเก็ตร้านช็อตดีกว่า
เหมือนคลิปนั้นเลย แล้วก็ไก่ย่างนะที่เป็นนุ่มๆอ่ะ
จริงดิ
อันนั้นอ่ะให้9โอเค
โอเค
นะครับผมแล้วก็ลองไปหาซื้อได้เลยนะครับที่สยามสเต็กนะครับเป็นเจ้าของเลยนะ
ใช่
น้องไม่พูดอย่าพูดว่าแฟรนไชส์นะเขาจ้างเรามาอย่าพูดแฟรนไชส์เป็นเจ้าของเลยนะเจ้าของ
ใช่เขาเป็นเจ้าของ
นั่นแหละครับก็ หาซื้อได้โรงเรียนบางโรงเรียนนะครับที่มีนะครับ
จะมีขายแล้วนะ
ที่มีขายแล้วก็แบบสตรีทฟู้ดนะนั่นแหละครับมหาลัยหอการค้าก็มีเพราะพี่ไปดูนั่นแหละ
น่าจะมีแหละ น่าจะมี
หาในเว็บเห็นในรูปก็เจอนะครับผมฮะโอเค ก็จบแล้วใช่ไหมอ่ะหันมาดิ
ใช่จบแล้ว
ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับกับ ของทอดนะที่เป็นไม้ๆนะครับ
ใช่
จากสยามสเต็กนั่นเองนะครับถ้าชอบลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามเพื่อคลิปต่อไปสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับ เย้
เย่